แซ่บพอไหมคะ เปิดคลิปมาแซ่บพอไหม แรงพอไหม ร้ายพอไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับแพรนะคะ จากช่อง PARETY Channel นะคะ คลิปนี้นะคะ แพรก็มาทำตามสัญญาแล้วนะคะ ที่แพรได้เปิดโหวตไปใน IG Story ของแพรนะคะว่านี่นะคะ how to นะคะ ระหว่างลุคหวานกับลุคแซบนะคะ ชอบลุคไหนมากกว่ากันปรากฏว่านะคะ ทุกคนเลือกลุคแซบให้แพรนะคะ วันนี้นะคะก็เลยมาทำตามสัญญานะคะ how to นะคะ การแต่งลุคแซบแบบแพรนะคะ บอกเลยว่าแต่งตามได้ง่ายมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาหน้าสดแบบสดมากๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้านะคะ เราก็ต้องลงเซรั่มบำรุงผิวก่อนนะคะ เพราะว่าผิวเนี่ยของแพรเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะไม่ค่อยดู fresh เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแพรเนี่ยนอนดึกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแพรมีตัวช่วยอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่ก่อนจะแต่งหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะลงเซรั่มตัวนี้ลงไปก่อนได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความ fresh ให้กับผิวเรานะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสมูโตะนะคะ Tomato Collagen White Serum นะคะเซรั่มมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ บอกเลยนะคะว่า1ซองเนี่ยเทียบเท่ากับมะเขือเทศ 10 ลูกเลยนะคะ ผิวจะดูนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสอมชมพูเป็นธรรมชาติ ผิวที่ขาดการบำรุงนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยให้ดูกระจ่างใสขึ้นได้นะคะ ให้ดูแบบมีออร่านะคะ ดูสุขภาพดีนะ นี่คือตัวเนื้อเซรั่มนะคะทุกคน ผิวหน้าเรานะคะก็จะดูสดใสไม่โทรมนะคะ ดู fresh ขึ้นนะคะ จากหน้าที่แบบว่าเหนื่อยล้านะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสดู fresh ขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่ผิวหน้าก็จะดูแบบนุ่มชุ่มชื่นสุขภาพดีนะคะซองนี้นะคะหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ ราคาแค่ 39 บาทเองค่ะ เราก็จะได้หน้าแบบ fresh แบบนี้นะคะ เตรียมหน้าก่อนที่เราจะไปแต่งหน้านะคะต่อไปนะคะแพรจะลงตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ สมูโต Tomato Collagen BB and CC นะคะ จะปรับให้หน้าของเราเนี่ยเนียนสว่างอมชมพูนะคะ พร้อมกับกันแดด 30 เท่าเลยนะคะขุมขนดูตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวของเราเนี่ยจะดูสุขภาพดีสไตล์สาวญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่คือตัวเนื้อครีมนะคะ เกลี่ยง่ายนะคะ บางเบานะคะ ไม่วอกนะคะ แถมยังกันเหงื่อแล้วก็กันน้ำด้วยนะคะ หน้าของเรานะคะก็จะดูสว่างเป็นธรรมชาตินะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ นี่คือข้างที่แพรลง BB ลงไปนะคะ ข้างนี้ไม่ได้ลงนะคะ นี่เห็นไหม คือปรับให้ผิวเราเนี่ยสว่างขึ้นทันทีเลยนะ แล้วตัวนี้นะคะสามารถใช้เป็น makeup base นะคะ ลงก่อนแต่งหน้าได้เลยนะคะ ดูสิผิวดูแบบกระจ่างใส มาก ตัวนี้นะคะ แพรชอบความเกลี่ยง่ายของเขานะคะ ไม่เป็นคราบตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ ราคาแค่ 39 บาทนะขั้นตอนในการเตรียมผิวหน้าของเราตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็สามารถที่จะลงรองพื้นของเราตามใจเราได้เลยนะคะลุคนี้นะคะอายแชโดว์นะคะที่แพรจะใช้แต่งนะคะ เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ เรียบหรูดูแพง ลงไปที่เปลือกตาเราเลยนะคะ จนถึงประมาณกลางๆตานะคะ ไม่ต้องถึงหัวตานะคะลุคนี้นี่คือแค่ทาตาก็เซ็กซี่แล้วอะ ลุคนี้นะคะจะเป็นลุคเซ็กซี่ที่ดูแบบฉ่ำๆนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวแพรจะลงแก้มด้วยสีส้มนะคะ ไม่ใช่ส้มหยุดนะคะ ถ้าส้มหยุดนั้นของแม่สีตางค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะแค่ลง2ตัวนี้ก็คือหน้าก็ฉ่ำแล้วอะต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะลงหัวตานะคะ เดี๋ยวแพรจะทาไฮไลท์หัวตาสีขาวนะคะ เพื่อแบบหน้าเราจะได้ดูตาจะได้ดูแบบโตๆสว่างนะคะ เราก็จะได้ดวงตาที่ฉ่ำวาวนะคะ ดูเซ็กซี่มีเสน่ห์แบบนี้ ต่อไปนะคะแพรจะลงแป้งนะคะ ถึงเราจะลงแป้งทับลงไปแล้วนะ แต่ว่าความฉ่ำก็ยังอยู่นะคะ ปัดๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้พวกฝุ่นแป้งอะไรอย่างนี้นะคะ ออกไปจากหน้าเรา ต่อไปนะคะแพรจะเขียนคิ้วนะคะ นี่นะคะวันนี้นะคะแพทเลือกใช้ดินสอเขียนคิ้ว In Beauty 3 in 1 Perfect Pro นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะล็อกคิ้วสวยคม ปัดคิ้วฟุ้งละมุนสไตล์สาวเกาหลีเลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีถึง 3 หัวด้วยกันนะคะเดี๋ยวแพทจะให้ดูนะคะว่าเขา 3 in 1 ยังไงนะคะ หัวแรกนะคะ หัวนี้นะคะจะเป็นดินสอเขียนคิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เขียนง่ายเขียนลื่นนะคะ ตัวนี้ต่อไปนะคะเป็นหัวที่2นะ เดี๋ยวแพรจะให้ดู Eyebrow Powder นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะไปแต่งเติมคิ้วเราให้ดูแบบฟุ้งฟูได้นะคะ หัวที่3นะคะ หัวนี้นะคะ จะเป็นหัวแปรงนะคะ เอาไว้ปัดเส้นคิ้วของเราให้มันดูเรียงสวยเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้คือมันครบทุกฟังก์ชันของการเขียนคิ้วแต่งเติมคิ้วแท่งนี้นะคะ ราคา 139 บาทนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วของเรากันดีกว่านะคะ
ใช้ตรงที่เป็นดินสอนะคะวาดคิ้วของเราเลย ขั้นที่2นะคะเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ Eyebrow Powder นะคะ เติมคิ้วของเรานะ ให้มันดูแบบฟุ้งๆ สวย สวยเลย แท่งเดียวคือสวยเลยค่ะ ต่อไปนะคะ หัวที่3เราก็แปรงคิ้วของเรานะคะ ให้มันดูเรียงสวยนะคะโห ถูกใจแท่งนี้มาก
ทั้งเขียนทั้งปัดแล้วก็ทั้งแปรงนี่คุ้มมาก เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำสันจมูกของเรานะคะ
เราจะใช้ไฮไลท์หัวจะเป็นเนื้อแป้งนะคะ
โด่งแล้วนี่เป็นไงจมูกโด่งเหมือนทำมาประมาณ 10 รอบนะขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะปัดคิ้วนะคะ ให้มันดูฟูตั้งนะคะ
ตั้งแบบสายฝอ ฟูสวยเรียงเส้นสวย
ใช้ไฮไลท์สีขาวนะคะ ปัดหน้าแก้มนะคะ ปัดหน้าผาก แล้วก็ปัดตรงสันจมูกนะคะ ปัดตรงปากบนนะคะ แล้วก็ปัดตรงคางนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะจะเป็นเรียกว่าเป็นโซนที่แสงตกกระทบนะคะ เวลาที่ออกแสงหรือว่าเจอไฟเจอแสงแดดเนี่ยมันจะพุ่งออร่าพุ่งมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ ทาสีปากนะคะ วันนี้นะคะ แพรจะทาสีออกโทนนูดนะคะ เป็นนูดนูดน้ำตาลส้มนะคะ แต่ก่อนที่จะทาปากเนี่ยใครนะคะที่มีปากคล้ำปากดำนะคะ แพรแนะนำนะคะ ให้เอาคอนซีลเลอร์นะคะ มากลบสีปากจริงของเราก่อน เพราะว่าการกลบสีปากเนี่ยมันจะทำให้สีลิปสติกของเราที่ทาลงไปเนี่ยสีมันจะชัดมากๆนะคะ แล้วสีมันก็ตรงปกอะค่ะคนนึกออกไหม
นี่แล้วก็ทาลงไปเลย
ลุคนี้นะคะแพรจะทาลิปสติกเต็มปากนะ เต็มขอบปากทั้งล่างบนนะคะวาดตามรูปปากของเรานะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้แปรงนะคะ ในการ blend สีออกมานิดหนึ่งนะ blend สีขอบปากนะคะ ใช้แปรงเกลี่ยๆลงมาเลยนะ ขั้นตอนนี้นะคะ มันจะทำให้ปากของเราเนี่ยดูอวบอิ่มนะคะ ดูอวบอิ่มสุขภาพดี ดูน่าจุ๊บ เนี่ย จุ๊บไหม
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใครที่ไม่ได้ต่อขนตาอันนี้แพรต่อขนตามาแล้วไม่ต้องปัดมัสคาร่านะคะ เพราะว่ามันฟูมากขนาดนี้ไม่ต้องปัดนะคะ เดี๋ยวแพรจะปัดมัสคาร่าแค่ขนตาล่างนะคะ เพิ่มความคมให้กับดวงตานะคะ มันจะได้ดูแบบเซ็กซี่ขยี้ใจนะ
การปัดขนตาล่างต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเลอะคือเลอะเลย ต้องมือเบาๆมากๆ แล้วเวลาปัดมาสคาร่านะ หน้าจะเกร็งนิดนึงอ่ะเห็นไหมเกร็งแล้ว คือปัดมาสคาร่ายังไงให้หน้าสวยไม่ได้ละเดี๋ยวอ้าปากบ้างหรือเกร็งบ้าง นี่พยายามทำให้หน้าสวยสุดละ
ตาเราก็จะดูคมเฉี่ยวดูเซ็กซี่ดูแซ่บนะคะไงคะเรียบร้อยแล้วนะคะลุควันนี้นะคะเป็นไงคะแต่งง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ดูจบนะ บอกเลยว่าแต่งได้เลยนะคะลุคนี้สวยแซ่บสวยหรูดูแพงแต่แต่งง่ายมากนะ เปลี่ยนลุคให้เป็นสาวแซ่บทันทีโอเคค่ะทุกคนนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะที่ how to นะคะแต่งหน้าในตรีมนะคะ ตามใจคนดูนะคะ ที่แพรได้เปิดโหวตไว้ใน IG นะคะ ซึ่งจัดให้แล้วนะคะตามคำขอนะคะ คลิปหน้านะคะ แพรจะมีอะไรสนุกๆนะคะ ให้ร่วมเล่นอีกหรือว่ามาร่วมโหวตกันนะคะ หรือมีเคล็ดลับอะไรนะคะมาแนะนำอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ กดถูกใจนะคะ เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ มาเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะ แพรไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย